มองหาประเทศคู่ค้า มองหาช่องทางส่งออก มองหาเรา ใน จับคู่ธุรกิจ Business Matching โดยจิระห้องสำเริง และชัยวัฒน์วณิชวัฒนะ สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พี ที ที Net Zero เพื่อโลกที่ยั่งยืน การประปานครหลวง ประปาคุณภาพเพื่อชีวิตที่ดี Quality Water for Quality Living คิดถึงส่งออก คิดถึง ดี ไอ ที พี กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ บริษัทยูสตาร์ประเทศไทยจำกัด เริ่มสวยชีวิตก็ไปได้สวย และยาสีฟันสมุนไพรด็อกเตอร์วี กลิ่น เหงือก เสียว หลอดเดียวจบ
สิบสามนาฬิกาสิบนาทีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ผมชัยวัฒน์ วณิชวัฒนะขอนำท่านเข้าสู่ช่วงของรายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching นะครับวันนี้เป็นวันอังคารที่สี่เมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีครับดร.วิริยะลิขิตวงศ์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ชัยวัฒน์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ
ครับ ดร.วิริยะนี่เป็นนายกสมาคมเครือข่ายที่ปรึกษา เอส เอ็ม อี นะฮะจะร่วมกับผมดำเนินรายการ
ครับ
ส่วนแขกรับเชิญวันนี้ครับ <coughs> ท่านเป็นผู้เป็นกูรูด้านจีนนะฮะดร.ธารากรวุฒิสถิรกูลนายกสมาคมการค้าการลงทุนเส้นทางสายไหมไทยจีนสวัสดีครับดร.ธารากรครับ
สวัสดีครับคุณชัยวัฒน์
สวัสดีครับ ครับ
อาจารย์วิทยาครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายที่เคารพครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ก็ วันทุกวันอังคารเราจะคุยกันเรื่องจีนแล้วก็จะมีวิทยากรหลายท่านหมุนเวียนกันมาคุยกันนะฮะ
ครับ
วันนี้ที่เชิญดร.ธารากรหรือว่าดร.อูขออนุญาตเรียกดร.อูนะฮะสนิทปากกว่า
ครับ
<laughs> เรียกง่าย เพราะว่าท่านเพิ่ง ไปปักกิ่งกลับมานะฮะ ก็คงจะมีประสบการณ์แล้วก็มีข้อมูลที่น่าสนใจมาคุยกันในเบรกแรก ส่วนช่วงที่สองนะฮะ จะคุยกันประเด็นที่หลังจากที่ จีนเปิดประเทศให้ชาวจีนออกท่องเที่ยวต่างต่างประเทศทั่วโลกแล้วเนี่ย จีนก็ยังเปิดประเทศรับ ผู้ประกอบการนักธุรกิจนักศึกษาและ นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้าสู่จีนด้วยแต่ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรอันนั้นเดี๋ยวไว้เบรกสองเบรกแรกมาดูกันก่อนนะฮะดร.วิริยะ
ครับผม
ว่า ดร.อูกลับมาจากปักกิ่งแล้วมีอะไรมาฝากกันบ้างครับ
เป็นยังไงบ้าง ครับเป็นไงครับอาจารย์โอที่ปักกิ่งช่วงนี้
โอ้ อะอะผมไปกลับมาอาทิตย์ที่แล้วครับปรากฏว่าอากาศบ้านเรากับที่นู่นมาต่างกันเลยครับกลับมาเป็นหวัดเลยครับ
อืม อืม
ที่นู่นอากาศเท่าไหร่ฮะ
แปดองศาเก้าองศามาที่สามสิบกว่าองศาครับคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นโอ้ย
อืม
อาจารย์อาจารย์ก็ต้องปรับตัวเหมือนกันไปหนาวสุดๆมาแล้วก็มาร้อนสุดๆร้อนจริงๆครับอาจารย์ชัยวัฒน์ครับอาจารย์อูดร.อูร้อนจริงๆครับและที่ปักกิ่งเป็น
ครับ ครับ
อืม
ไงครับสถานการณ์โดยทั่วไปการบ้านการ
สถานการณ์ดีดีขึ้นเยอะเลยครับเนื่องจากว่าช่วงที่ผมไปเนี่ยประชุมสองสภานะครับเพื่อจะยอมรับ หลาย นโยบายต่างๆก็ออกมาค่อนข้างที่จะชัดเจนขึ้นนะครับ
อืม
ครับ
การพัฒนาประเทศก็ต้องต่อเนื่องอยู่แล้วเพียงแต่ว่าการรับรองสองสมัยสองสภาให้ท่านสีนั่งเป็น สมัยที่สามของท่านนะครับคิดว่า ครั้งนี้ครั้งต่อสมัยที่สามของท่านเนี่ยน่าจะแข็งแกร่งกว่านี้นะครับเรื่องของการค้าการลงทุนการเมืองแล้วก็การทางการพูดนะครับ
อืม
ผมคิดว่า น่าจะชัดเจนขึ้นเยอะแล้วก็ทุกอย่างจะชัดเจนกว่านี้แล้วก็มีการวางแผนระยะยาวต่อเนื่องไป
ครับ
นะครับ
อืม ครับซึ่งประเด็นนี้เมื่อเดือนที่แล้วดร.อูก็ รายงานสดมาจากปักกิ่งละแล้วก็เราก็คุยคุยประเด็นนี้กันไปแล้วซึ่ง
ครับ
หลายๆคนก็ติดตามอยู่นะฮะว่านโยบายที่ช่วง
ครับ
ในเขาเรียกว่าสมัยที่สาม
ครับ
หลังจบจบประชุมสองสภาไปแล้วแล้วก็มีหลากหลายนโยบายที่ออกมานะฮะแต่ว่าในบรรยากาศโดยรวม
ครับ
อยากจะก่อนหน้านี้ปักกิ่งก็ปักกิ่งนี่เป็นเมืองหลวงของจีนแล้วก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางด้าน
การเมือง
การเมืองอำนาจ <laughs> การปกครองอีกอย่างหนึ่งไอ้เรื่องบรรยากาศโควงโควิดถึงตอนนี้แล้วจริงๆในจีนในปักกิ่งเป็นยังไง
ครับ ครับ เรื่องของโควิดที่ผมไปเนี่ยค่อนข้างที่จะผ่อนคลายขึ้นเยอะมากเลยครับ
อืม
แทบจะ บางพื้นที่ก็ต้องใส่ สวมแมสเหมือนกันเพียงแต่ว่า ไม่เหมือนเมื่อก่อนเข้มงวดเหมือนเมื่อก่อนนะครับการไปสู่มาแล้วก็การขนถ่ายไปไปมาขนส่งต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ
ครับ
คึกคักมากครับคึกคักมากแล้วก็การการการบริโภคพวกนี้กลับขึ้นมาแล้วครับกลับกลับกลับมาเหมือนเหมือนเดิมแล้วครับ
อืม อืม ชีวิตเป็นปกติหรือยังฮะชาวจีน
ปกติปกติครับ ปกติมากแล้วก็
อืม
การค่าใช้ค่าบริโภคนะครับนะบัตรนาว ที่ปักกิ่ง
อืม
ครับ
แล้วก็เป็นไปบรรยากาศแบบนี้เป็นไปทั่วประเทศไหมฮะ
ที่ที่ที่ทางที่ดีครับเป็นทิศทางที่ดีแล้วก็ นักท่องเที่ยวก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพียงแต่บริโภคภายในเพียงแต่ว่า คนจีนเที่ยว ช่วง ประชุมสองสมัยก็นอกจากว่ามีผู้แทนต่างมณฑลก็มีผู้ติดตามมาบ้างมาพวกนี้มันเกิดขึ้นมาเห็นชัดเจนว่า
อืม
การประชุมสองสภาที่ผมไปเนี่ยค่อนข้างที่จะมีคนหลากหลายนะครับ
อืม
ที่เข้ามาเมืองปักกิ่งแล้วก็ การบริโภคก็กล้าใช้นะครับ
อืม ครับ
เขาคนคนที่นั่นเนี่ยดรอูคนจีนเขาใส่หน้ากากใส่แมสกันไหม
ใส่ครับยังใส่อยู่เพียงแต่ว่าไม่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 เข้มงวดเท่าที่เรา
โดย ยังใส่อยู่นะยังใส่อยู่
มองเห็นภาพเก่าๆ
ร้านร้านรวงโดยทั่วไปก็เปิดบริการร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมผมว่าเกือบเกือบร้อยแล้วมั้ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แล้วชาวต่างชาติเข้าไปเยอะเยอะยังหรือว่ายังยังเริ่มเริ่มอยู่
ค่อนข้างจะเอ่อบางตามครับค่อนข้างที่จะบางตาเนื่องจากว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเมืองจีนเรื่องของการวีซ่าเข้าจีนเนี่ยก็ยัง strict อยู่
อืม
ครับ
นะครับเรื่องของไทยคนไทยเข้าไปในเมืองจีนเนี่ยแทบจะหาไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุย
ไปเบรกสอง
อ่าเราเราคุยเบรกสองเดี๋ยวไปคุยหมดแล้วเดี๋ยวเบรกสองไม่มีอะไรจะคุย
อ่า
ครับผม ครับ
<laughs> นะเพราะมีมีหลากหลายเรื่องจะจะซักเกี่ยวกับเรื่อง
ยะ ครับ
เดี๋ยวใช้กล้องซักเลยครับ
นโยบาย อ่า
<laughs> กลัวครับ
ซักถามแลกเปลี่ยนเออ
ครับ ครับ
ครับเชิญอาจารย์ชัยวัฒน์ครับ
คืออยากอยากอ่าอยากดูบรรยากาศการค้าการค้าขายการใช้ชีวิตคนจีนณปัจจุบัน นะเพราะว่าก่อนหน้านี้อ่ะเอ่อคือไอไอ ตอนบรรยากาศประชุมสองสภาเราก็เข้าใจอะว่าทางรัฐบาลจีนก็ต้องเรื่องเรื่องความเข้มงวดใช่ไหมฮะ
ครับ ความมั่นคง
ต้องการให้ อ่าอันนั้นเขาเน้นมากเลยหรือและก่อนหน้านั้นไปเนี่ยย้อนกลับไปมันก็ ไอปัญหาเรื่องโควิดระบาดในจีนมันมันอย่างที่เรารู้อ่ะมันก็กลับมาอีกรอบหนึ่ง
ครับ
แต่พอตอนหลังเอ๊ะข่าวมันเงียบไปเราก็สงสัยมันเงียบเพราะการบริหารจัดการด้านข่าวของรัฐบาลหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะมันผ่อนคลายจริงๆแล้วฮะ
ไม่ครับ อืม ผ่อนคลายครับ
อืม
ผ่อนคลายจริงๆครับที่เห็นภาพนะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าการที่จะใช้ชีวิตภัตตาคารต่างๆที่ การกินอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะเปิด แล้วก็มีคนกล้าใช้กล้ากินนะครับ
อืม
อืม
นี่ดรวิริยะไอ้ช่วงย้อนกลับไปช่วงปกติก่อนนั้นแล้วแล้วช่วงที่ผมมีโอกาสไปจีนนะนะ
ครับเป็นไงบ้างครับพี่
อย่าง ถ้าเวลาไป แหล่งท่องเที่ยวแหล่ง เขาเรียกว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งของคนจีนเองอ่ะ
อ่า
ถ้าบอกเราโหเราไปไปตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าถนนคนเดินอะไรเงี้ยมันจะคึกคักมากใช่ไหมฮะ
ครับ คนจะเยอะเลยครับ
อ่าพวกสตรีทฟู้ดอะไรต่างโอ้โหเต็มไปหมด
ครับ
ผมไม่ทราบว่าณปัจจุบันไปเที่ยวนี้ดรอูไปเดินถนนบ้างหรือเปล่า
ไม่ค่อยไปเดินนะครับอยู่ห้องประชุมบ้างมีนี่ไปรับรองบ้างแล้วก็แต่ก็ได้ผ่านผ่านนะก็ก็บางตาก็ไม่เหมือนก็ยังไม่คึกคักเท่าเหมือนเดิมที่
อ่า
ครับ
เอ่อเหมือนเมื่อก่อนว่าในการที่จะมีการที่ไปกล้าใช้ไปเดินห้างต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ
อืม
เอ่อมีบ้างแต่ก็ไม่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 เหมือนเมื่อก่อนนะครับเนื่องจากผมคิดว่าหลังโควิดเนี่ยในการที่จะมีการที่
อืม
ชีวิตอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากว่า แพลตฟอร์มต่างๆก็เกิดขึ้นมาในยุคหลังในยุคช่วงโควิดใช่ไหมการซื้อจ่ายผ่าน ด้านของแพลตฟอร์มต่างๆมีมากขึ้นอ่ะผมคิดว่าอันนี้เป็นส่วนหลักที่ทำให้คนจะไม่ค่อยออกมาเดินเนื่องจากว่า ปัจจัยหลายหลายด้านนะครับแล้วก็มีแพลตฟอร์มที่สามารถสั่งซื้อสินค้าอะไรต่างๆได้เนี่ย นี่เป็น นิมิตหมายใหม่ที่ที่คนจีนเขาเอ่อเป็น new normal ของการใช้ชีวิต ครับผม
อืม จริง
ก็เรียกเรียกเรียกว่า new normal เขาก็ไม่ค่อยออกจากบ้านนะอาจารย์ชัยวัฒน์ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฟังดูแล้วเนี่ยเขาก็ออนไลน์ซะส่วนใหญ่นะครับก็ยังฟังตายอยู่ใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ครับ
ก็ความหมายไปว่าเป็นอย่างนั้นก็คงต้องปรับตัวกันน่ะแต่แต่ถ้ามีมีคนต่างชาติเข้าไปเนี่ยที่เราจะคุยกันในเบรกสองเนี่ยผมว่าก็คงจะคึกคักมากขึ้นแหละ
ครับ ครับ ครับ
เพราะคนจีนจำในจำนวนคนจีนก็เยอะอยู่แล้วนะอาจารย์ชัยวัฒน์เนาะ
เยอะครับเขาบริโภคภายในอ่ะบริโภคภายในคนในช่วงนั้นก็หลังเอ่อแค่เรียกว่าอะไรหลังเอ่อยังเป็นช่วงของเทศกาลตรุษจีนอยู่นะครับ
อืม อืมอืมอืม
ใช่ป่ะช่วงนั้นเป็นช่วงกุมภามีนาแล้วก็ยังเป็นช่วงที่คึกคักเรื่องของการท่องเที่ยวยังยังคึกคักอยู่นะครับเมเดย์เดือนหน้าเนี่ยวันที่หนึ่ง ก็หยุดประมาณเจ็ดวันกันผมคิดว่าการค้นใหญ่การค้นถ่ายคนไปมาสู่กันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะคึกคักอีกรอบหนึ่งในเมืองจีนนะครับ
พฤษภาอืม
ครับ
อืม
แล้วก็แล้วก็การเปิดประเทศของของบ้านเราเนี่ยเดี๋ยวเบรกสองคุยกันเรื่องของการท่องเที่ยวจีนจะเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าในเมเดย์เนี่ยช่วงนี้น่าจะ
อืม
เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัว
อืม เอ๊ะดรอูเห็นบอกว่าในเมืองจีนน่ะมันจะมีสามเทศกาลใหญ่ใช่ไหมสามหรือสี่เทศกาลที่แบบ
ใช่ครับ ครับ
พอหยุดแล้วหยุดยาวแล้วก็โอ้โหคนจีนจะเดินเดินทางกันมากมายอะไรบ้าง
ใช่ ครับ อันที่หนึ่งคืออันที่หนึ่งคือเรื่องเทศกาลตรุษจีนนะครับหยุดยาวเมเดย์หยุดยาววันชาติจีนหยุดยาว
อ่า
โอ
ก็มาไปยี่สิบเอ็ดวันแล้วอ่ะ
้
นะ
<laughs>
วันวันชาติจีนหนึ่งตุลา
ครับวันที่หนึ่งวันชาติจีนวันที่หนึ่งตุลาแล้วก็หยุดหยุดยาวไปถึงวันเจ็ดใช่ป่ะประมาณเจ็ดวันแล้วเมเดย์ก็ประมาณเจ็ดวันแล้วตรุษจีนก็ประมาณเจ็ดวัน
อืม อ่า เมเดย์วันแรงงานก็หนึ่งพฤษภา
วันแรงงานแห่งชาติสากลนะครับ
อ่าอ่า
เป็นเป็นวันที่คนจีนเกิดระบบสังคมนิยมให้ ให้ให้ความสำคัญทาง
ความสำคัญกับอ่าอืม
วันนี้มากครับ
ครับซึ่งปกติแล้วนี่ถ้าหยุดนี่เขาก็จะต้องเดินทางท่องที่อ่า
หนึ่งเยี่ยมญาติสองท่องเที่ยวสามไปหาหาสู่กันเนี่ยก็เรื่องธรรมดามากเลยครับ
วัน อ่า อืม
อืม
และ นี่ดรวิริยะยิ่งเดี๋ยวนี้นี่ไอ้
ครับ
รถไฟ รถไฟความเร็วสูง
ความเร็วสูงครับ
เดินทางคมนาคมสะดวก
สะดวกมาก
อ่า
แต่แต่พูดถึงนะดรอู๋อาจารย์ชัยวัฒน์นะผมว่าการที่เขาหยุดยาวๆ
อืม
เจ็ดวันติดต่อกันเนี่ยผมว่าดีนะ
ครับ
การเดินทางการวางแผนการใช้รถสาธารณะการคมนาคมนี่ก็ดีเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดวันต่อปีของบ้านเราอาจารย์ชัยวัฒน์เราหยุดกันกี่ปี
ครับ
<laughs> กี่เดือนกี่วันซึ่งแต่หยุดหยุดสั้นๆไง
เราทำงานจริงๆสองวันเองนะบ้านเราประเทศไทยอ่ะ
หยุดสั้นๆไงสองวันสามวันก็จะไปควบมั่งเต็มที่ก็สี่ห้าวันนะบ้านเราเนี่ยจะไม่ยาวขนาดนั้นนะแต่เราหยุดเยอะมากและหยุดถี่มาก
ครับ ใช่
อ๋อเป็นเป็น
เพราะวัน
ของไทยนี่มันเป็น นโยบาย แห่งชาตินโยบายรัฐบาลส่งเสริม
ให้ใช้จ่ายตังค์
ส่ง
<laughs>
ส่งเสริม การหยุดงานให้พักผ่อนได้ใช้จ่าย อันนั้นดีกับลูกจ้างแต่นายจ้างกลุ่มหมู่
<laughs> คือระบบไม่ต่างกันก็คือการบริหารจัดการก็ต่างกันอยู่แล้วครับ
ครับ
อืม
ครับ
เอานะก็ดีอย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่งนะของเรามีหยุดบ่อยๆแต่ไม่ยาวใช่ไหมของเขานี่หยุดยาวเลยนะครับ
ครับ ครับ
อืม
ครับ
ครับ
อันนี้นี่ก็เดี๋ยวใกล้แล้วเนี่ยฮะสงกรานต์เนี่ย
ดีครับ สงกรานต์
สงกรานต์ของเราก็เจ็ดวันห้าบวกวันเสาร์อาทิตย์ด้วยก็ไปเจ็ดวัน
อืม
ครับ
แต่บางทีฟันหลอก็รัฐบาลก็เอาใจแถมให้หยุดอีกอืม
จัดให้จัดให้
ถ้าถ้าฟันหลอถ้าฟันหลอก็วันจักรีใช่ป่ะวันจักรีไล่สองวันสามวันก็พ่วงไปกับสิบวันเหมือนกัน
อืม อืม ครับก็โดยโดยรวมภาพที่ดร.อูเห็นก็คือว่าตอนนี้ ชาวจีน กลับมาใช้ชีวิต น่าจะเกือบปกติแล้ว
ครับ
แล้วก็ในภาพเศรษฐกิจเนี่ยพอหลังจากประชุมสองสภามีความชัดเจน จริงๆเดิมมันก็ชัดเจนอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ครับ
แต่นี่มันเป็นพิเรียกว่าเป็นพิธีกรรมทางการเมือง
ครับ
นะฮะให้ครบถ้วน
ครับ
การเมืองจีนก็เดินหน้าต่อแต่แต่ข้อหนึ่งเออว่าเกือบเกือบลืมถาม ผู้นำเบอร์หนึ่งสูงสุดน่ะ ท่านสีจิ้นผิงอันนี้เหมือนเดิมแต่ รัฐบาลมันเปลี่ยน
ครับเปลี่ยนผ่าน
ถูกไหมฮะการเปลี่ยนรัฐบาล จากหลี่เค่อเฉียงมาเป็นหลี่เฉียงใช่ไหมฮะ
ครับ
ท่านนายกคนใหม่แล้วก็รัฐมนตรีอื่นๆก็เปลี่ยนด้วยเนี่ย
ครับ
ตรงตรงนี้ภาพผมไม่ทราบว่าดร.อูมีการคุยกับชาวจีน
คือ
แล้วเขายังไง
ชื่อชื่อครับหลี่เค่อเฉียงกับหลี่เฉียงนะถ้าตีเป็นนิยามศัพท์ของจีนนะครับหลี่เค่อเฉียงคือเค่อเฉียงก็คือมาสกัด ความแก่งกล้านของ ของคนอื่นนะคือตะวันตะวันออกตะวันตกนะฮะหลี่เค่อเฉียงนะมา
อ่า
พิฆาตตะวันตกนะ
อ่า
ครับ
ผมตีความนี้นะหลี่เฉียงนี่คือสตองในประเทศนี่ฮะ
อ๋อ อ่า อ่า
มันต่างกัน
อ๋อ
นั่นนโยบายผมคิดว่าน่าจะเป็นตามชื่อหลัก ที่ผมนิยามโดยส่วนตัวนะครับที่ภาษาจีนผมตีความแบบนี้ครับ
อ่า อ่า เออเดี๋ยวบางบางท่านอาจจะไม่เข้าใจคือไอ้ตะวันตกเนี่ยก็คือเหมือนกับตะวันออกมาสู้ตะวันตกเนี่ยใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
เออเพราะว่า
คือยุคของท่าน
เพราะว่าในจีนระหว่างตะวันออกตะวันตกก็คือจีนกับอเมริกาพูดง่ายๆ
ใช่ครับจากยุโรปด้วยครับครับผม
อ่า กับยุโรปอืมส่วนหลี่เฉียงยังไง
ดีเฉียงคือสตองในประเทศเนี่ยผมดูแล้วว่า
ในประเทศ
อ๋อ สร้างความแข็งแกร่งในประเทศ
นี่ตีความส่วนตัวนะครับอาจจะไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม แล้วเราภาพของภาพของรัฐมนตรีท่านอื่นๆนะ
น่าใช้บริ ภาพของรัฐมนตรีอื่นก็ก็ หน้าหน้าตาของ รัฐบาลชุดนี้ไม่ขี้เหร่เลยครับเพราะจะมีการที่จะดีไซน์มาดีนะครับการวางแผนที่ดีพวกนักเศรษฐศาสตร์ละนักการปฏิรูปละนัก
อืม
ความมั่นคงพวกนี้ไม่ขี้เหร่ครับชุดที่ไม่ขี้เหร่
อืม
ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งครับ และโดยโดยนำผู้นำที่มีแข็งแกร่งแล้วก็ มี เรียกว่าอะไร มี partner ที่แข็งแกร่งด้วยเนี่ยผมว่านำพาประเทศจีนเนี่ยไปสู่
ครับ
อืม
เรียกสมัยที่สามของท่านเนี่ยน่าจะไปไกลกว่านี้ครับ
เอ่อในในคณะรัฐมนตรีผมไม่รู้ว่ามีหนุ่มสาว คนรุ่นใหม่ขึ้นมาบ้าง
ไม่มีหนุ่มสาวครับเจ็ดคนเจ็ดเจ็ดท่านนี่ไม่มีหนุ่มสาวไม่มีสาวครับแล้วไม่มีหนุ่มด้วยครับหกสิบอัพทั้งนั้นเลยครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ผมผมผมไม่ได้หมายถึงเอ่อโพลิตบูโรนะหมาย
อืม
ครับ
ถึงในคณะรัฐบาล ในคณะรัฐบาล
มีเยอะครับเพิ่มขึ้นเยอะครับเพิ่มขึ้นเยอะแล้วก็ชาติพันธุ์
อ่า
ชาติพันธุ์ต่างๆก็เข้ามาร่วมทีมบริหารท้องถิ่นก็เยอะนะครับ
อืม
ครับนี่เป็นนี่เป็นอะไรที่ดีนะครับว่าจีนได้พัฒนาก้าวสู่ระยะ ผ่าน เปลี่ยนผ่านไปอีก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 ขั้นอีกขั้นหนึ่งแล้วครับ
อืม
แล้วในการพูดคุยทางวงสัมมนาในการที่ของ นักการเมืองนักธุรกิจของจีนเนี่ยเขาให้ เรียกว่าอะไรให้คะแนนให้ตีคะแนนให้ให้คณะชุดเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกัน
อืม
ครับ
ครับ ดรวิทยาฮะคือในแนวเท่าที่ผมตามเนี่ยนะทิศทางการพัฒนาของจีนต่อไปเนี่ยมันมีคำหนึ่งคือว่าเน้นความทันสมัย
เน้นทำ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ความทันสมัย
ความที่บอกว่าเป็นทันสมัยแบบอัตลักษณ์จีน
ครับ
ครับ
และมีอีกตัวหนึ่งนะครับท่านให้ทันสมัยแล้วก็ พัฒนามนุษย์ ครับทุนมนุษย์
อ่า
มีคน
อืม
อืม
พัฒนาคนครับ
อืม
เขาตีกรอบนี้เลยครับเพราะฉะนั้นช่วงช่วงใหม่สมัยใหม่ของจีนเนี่ย ทันสมัยแล้ว คนต้องตามด้วยครับ ก็คือสร้างคนครับ
อืม อืม
อันนี้ทุนมนุษย์ของของจีนนะขณะเขาต่อเนื่องมาสามสิบปีเนี่ยทุนสร้างทุนมนุษย์เนี่ย
ครับ
น่าแข็งแกร่งมากก็คือคนจีนมีปัจจุบันเนี่ยการสร้างทุนมนุษย์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญทำให้จีนแข็งแกร่งขึ้นมาภายในไม่กี่ปีนี้
ครับ
อืม
เขาใช้เวลา สามสิบปีในการเปิดประเทศแล้วก็แข็งแกร่งทางนวัตกรรมต่างๆขึ้นมาเนี่ยถ้าไม่พัฒนาคนผมคิดว่าคงไปไม่ถึงจุดนี้แล้ว
อืม
อืม
นี่ประเด็นประเด็นนี้อยากจะถามครับคือทิศทางจีนจากนี้อ่าจริงๆก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าที่มันจะชัดเจนมากก็คือตั้งแต่นี้ยุคที่สามของท่านสีนะฮะต่อไปเนี่ย อ่าอันหนึ่งคือถ้าบอกว่าถ้าจีนจะเน้นเรื่องความทันสมัยเนี่ย อ่าฝ่ายไทยเราคนไทยเราที่คิดจะค้ากับจีนควรจะต้องใส่ใจเรื่องนี้ยังไง
โอ้ ผมกลัว นักธุรกิจไทยตามไม่ทันนะวันนะ เอส เอ็ม อี ของเรากลัวตามไม่ทันกันเนื่องจาก
อ่านี่แหละฮะ
ครับ
ว่าการพัฒนาของจีนมันไปไกลมากแล้วก็สินค้าบริโภคภายในของเขาเนี่ยก็พัฒนาตามมาเหมือนกัน
อืม อืม
ครับ
ผมเออเราควรได้คุยกันไอ้ได้คุยกันประเด็นนี้กับ ดร.วิริยะมานานพอสมควรนะครับเรื่องของสินค้า
ครับ ครับผม
เอส เอ็ม อี ของเราจะเข้าสู่อย่างไรแล้วจะทำอย่างไรต่อจีนเนี่ยณขณะที่ผมเห็นมาคราวนี้ที่ไปเนี่ย
อืม
ครั้งนี้ที่ไปเมืองจีนเนี่ยแปลงแปลงแปลงเปลี่ยนแปลงไปมาก
เปลี่ยนแปลงอืม
แล้วการบริโภคต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไปมากผมยังคิดว่าถ้าเรายัง
อืม อืม
นับหนึ่งนับสองอยู่เนี่ยเราไปตลาดจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบาก
อืม
เดี๋ยวรอหลังเลือกตั้งฮะเดี๋ยวรอหลังเลือกตั้งอาจจะดีขึ้นนะครับ
ก็ต้อง นะ
หวังว่าเลือกตั้งคงจะเป็นการจับมือที่ดีขึ้นนะ
เอา อืมดรวิริยะนี่ยังฝันไม่เลิกเลยเนี่ย
ตื่นเถอะชาวไทย
แหมผมก็ต้องมีความหวังมั่งอาจารย์ชัยวัฒน์ผมก็ต้องมีความหวังมั่งกระทรวงดีองค์ดีเราจะดีขึ้นพัฒนาเพื่อให้
เออ เออ
เอส เอ็ม อี เราเนี่ยทันสมัย ใช่ไหม
อืม
ครับ
อาจารย์ชัยวัฒน์
บางพรรคเขาจะมี
เดี๋ยวเราเบรกกันก่อนไหมครับ ถ้างั้นนะ
บางพรรคเขานโยบายดีนะจะเพิ่ม
อ่า
เพิ่มปีกให้ เอส เอ็ม อี ให้เงินให้พวกนี้บางพรรคนี่นโยบายดีมากไม่รู้ว่าถ้าเลือกตั้งขึ้นมาได้เป็นรัฐบาลจะทำได้หรือเปล่าผมยังงงอยู่นะ
อ่า อ่า โอเคฮะเราเราอย่าไปแตะมันตรงนั้นเลย
ครับ
<laughs> โอเคฮะงั้นอ่าตอนนี้บ่ายโมงครึ่งพอดีเดี๋ยวเราขอพักกันสี่ห้านาที
ครับ
โอ้เวลาเดินเร็วมากเลยครับยังคุยไม่ถึงไหนเลยเบรกสองแล้วจะขึ้นแล้ว
ช่วงหน้า ไวฮะไว ครับ โอเคครับขอพักสัก
ครับผม
ครับผมดีครับครับครับ
ครู่ครับ
ครับ
มองหาประเทศคู่ค้า มองหาช่องทางส่งออก มองหาเรา ใน จับคู่ธุรกิจ Business Matching โดยจิระห้องสำเริง และชัยวัฒน์วณิชวัฒนะ